สวัสดีค่ะ นี่แอบซุ่มตามพุ่มไม้วันนี้ทำไมต้องมากับทางมะพร้าวใบมะพร้าวขนาดนี้ มีคนบอกว่าฉันจะทำขนมจากไม่ทำยากเกินไปค่ะว่าแต่ว่าพิธีกรคู่ฉันหายไปไหนคะเนี่ย อ้าวฮาซึกิ What are you doing?
Oh, สวัสดีค่ะ
ทำอะไรล่ะคะ
I'm forming origami.
ทำไมฉันมากับพุ่มไม้ Origami
Origami, yes, do you know origami?
Origami Yes, I know. พับกระดาษ
Yeah, Japanese.
อ๋อ อันนี้ก็เป็นแบบว่าอะไรอันนี้ก็เป็น piece craft ของฉันเหมือนกันใบไม้เหรอ
อ๋อหอมดี いい匂いがする。
ฮาซึกิเธอจะดมทำไม รู้จักไหม Are you know?
ไม่รู้จักค่ะ
ใบมะพร้าว
มะพร้าว I know.
อ๋อ coconut เออ
Coconut.
นี่ใบมัน
อ๋อ
ใบมะพร้าว coconut leaf น่าจะได้ไหม
กินได้ไหม
กินได้ไหม มันกินไม่ได้ แต่ว่ามันเอาไปทำอย่างอื่นได้
กินได้
No, not eat ไม่เหมาะสำหรับการ
So
eat นี่
what we will do with this?
นี่ทำสิ่งนี้
Oh,
เม็ดซากานะ นี่ฉันรู้ซากานะ
魚Today I would like to teach you
โลตัส
lotus.
โลตัส ดอกบัว
Lotus
ดอกบัว
ดอกบัว
ภาษาญี่ปุ่น Japanese
ハス
ฮะ
ハス
ฮา
うんハスうん
ซุ ฮาซุ
ハス
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ปลา
เก่งมากวันนี้นะคะท่านผู้ชม เราจะมาทำงานฝีมือนั่นแหละ เราเรียกว่าแบบ handcraft หรืออะไรประมาณนี้นะนั่นของเขาเป็น paper craft ของฉัน leaf craft เงื่อนไขกติกานะคะ
Okay.
ก็คือว่าเดี๋ยวดิฉันจะทำปลานะคะ แล้วก็ดิฉันใช้เวลาไปเท่าไหร่นะคะ ดิฉันก็จะมีการต่อให้ฮาสกินะคะว่าเดี๋ยวถ้าฮาสกิได้ทำได้ตามเวลาที่ฉันกำหนดก็ถือว่าฮาสกิก็ได้คะแนนไปนะคะโอเค
Yes.
ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าฉัน
Origami later.
ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของวัฒนธรรมการสานใบไม้นี้จะใช้เวลานานกี่ปีกี่เดือน เพราะฉันก็ไม่ชำนาญเหมือนกันค่ะ ไปดูกันค่ะมีอุปกรณ์อื่นนะคะก็คือคัตเตอร์
Cutter.
ภาษาญี่ปุ่นคัตเตอร์
カッター
อ๋อเหรอ แล้วก็กรรไกรกรรไกร
ハサミ
ฮาซามิเอา มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะท่านผู้ชม ทุกคนก็บอกว่าฉีกเอาก็ได้ไหมก็ได้นะจริงๆทำไมฉันต้องใช้คัตเตอร์ด้วยฉันไม่เข้าใจ <laughs> I'm sorry ฮาสกีดูนะอันนี้ฉันสอนไปด้วยแล้วก็จับเวลาไปด้วยตายแล้ว นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Uh-huh.
under and over
Ah, okay.
and
Uh-huh.
push
Uh-huh.
5 4 3 2 1 push
Okay.
ฮึบ
Mm-hmm.
โอเค after that so difficult แล้วล่ะ หลังจากนี้นะหืมปึ๊บ
Okay.
The second เฮ้
Mm-hmm.
and
Mm-hmm.
and Under and over. โอเค
Okay.
Not finish นะ ยังไม่ finish นะ
Mm-hmm.
โอ้ย and
Mm-hmm.
อือหือเดี๋ยวนะหนึ่งโอเค
Quite complex.
เออ ฉันว่าฉันก็น่าจะใช่แหละ ใช่ค่ะทุกคนนะถูกต้อง That's right.
Uh-huh.
โอเค and cut push
Mm-hmm.
อ่าฮะ like this
Oh, so it's not straight like a line.
อ่าฮะ like อ่าฮะ
Mm.
and to make
Pin.
yeah.
Mm.
อือฮึ เย้ finish ซึ่งเดี๋ยวฮาสกิจะต้องทำเวลาได้ เดี๋ยวเราดูกันก่อนว่าเราจะควรจะให้เวลาฮาสกิเท่าไหร่นะคะ โอเค โอเค ทีนี้
Okay, I don't think so.
you have a 3 minutes
I don't think so.
for your mission. Okay, are you ready?
Okay. Mm-hmm.
You ต้อง ready แล้ว แหละ
Not really, but yeah, I go. Let's go.
โอเค เริ่มนะคะสำหรับ 3 นาที
Start!
เห็นไหมฉันไม่ได้ใจร้ายนี่
Ah,
No, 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 no. พูดซะเต็มแต่ฉันก็ลุ้นอยู่
yes.
Yes.
And
And pull. ได้อยู่นะ No. มาทางนี้ มาทางนี้
ah, come on.
No.
Eh? Ah!
<laughs> นะ
Eh?
Yeah, no, no, no.
Like this.
เฉยๆ แล้ว ก็ no.
And this. <laughs>
<laughs>
Like this?
Yes, and use
This.
อ่าฮะ
And this.
เห็นไหมเราใจดี เราต้องบอกนางอยู่3 นาทีนางจะรอดไหม
This
Yes and you
and this. ああ、はいはいはい。
อุ้ยนางต้องได้แน่เลยฉันรู้สึกว่ายังไม่ถึง3นาทีฉันรู้สึกได้
お、セレ
Yes like this
セレオじゃない？
อ่าฮะ
あ、セレオ
this เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว
セレオ
ใช่เสร็จแล้ว
セレオや。
No เออ
あ
อ่าฮะเสร็จแล้วนางยังตกใจตัวเองฉันก็ตกใจนางเหมือนกันทำไมนางทำเร็วอ่ะว่าเยอะจัง
あ、Okay.
ได้ไหมอะไรเนี่ย
Uh-huh.
ได้ไหม
Okay.
โอ้ finish
Finished.
ใช้เวลาไป
3 นาที 52 วินาที
えー、本当？ My Dory. This is my Mimo. Mimo and Dory.
เอาเหรอโอเค
Oh!
Hi
Hi.
Hi
I don't.
โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าฉันจะสามารถจะทำอะไรนะฮาสึ
Hasu, yes.
ได้ success ไหม
Okay. Then my turn.
ฉันจะพยายามตั้งใจเป็นการพับครึ่งในลักษณะนี้ปกติโอริกามิเนี่ยมันก็จะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสดูเขาทำเร็วอ่ะ <laughs> ดูเขาทำเร็วอ่ะที่สองเอามุมเข้าไปมันเลยดูเนืองแน่นมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ฉันเครียดนะจุดนี้ ฉันว่าจุดนี้นะคะที่ฉันจะทำขาด จ้ายังมีอีกจ้าชั้นที่สองโอ้ my god ตอนแรกฉันคิดว่าปลาตะเพียนฉันนี่สุดยอดแล้ว
Okay.
ค่ะขอบคุณมากใน
はい。Finished.
ถึงเวลาที่ฉันอุตส่าห์เลือกสีชมพูเพื่อให้มันดูน่ารักไฮโซแต่ว่าฉันกลัวขาดถูกใช่ไหม เอารอบแรกนะ and the second ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮาสกิดูนั่งสบายใจเกินไปนะ มือยังสั่น เขาให้เวลาอีฉัน4 นาทีในการทำนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม 4 minutes ใช่ไหม for me
4 minutes ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค thank you แม้ว่าจะเครียดแต่ฉันว่า EP ที่ท่องคำศัพท์นั้นฉันเครียดสุดแล้ว <laughs> ตั้งแต่ทำมาเนี่ย โอเค and next step อ๋อ นี้
เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ โอเค คิดว่านะ ได้ไหม
It's okay.
ได้อยู่ได้ โอ้ยอย่าสิลูก เก็บสุดท้ายมันจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทุกคน มัน เฮ้ย ฉันก็ไม่ได้อยากจะใจร้อนหรอกนะคะทุกคนแต่มันจับเวลาอยู่ มันยังไม่เสร็จอ่ะ มันยังมี
อืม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 
อาย
ใช่
ใช่ใช่
ได้ได้แล้ว
ได้แล้ว แต่ฉันรู้สึกว่ามันต้องเวลามันต้องแบบมากมายมหาศาลไปแล้วแน่ๆเลยอะตอนเนี้ย ช้าช้าชาโลลี่ชาโลลี่ชาโลไอ้
Slowly.
มีเสียงดังหมดแล้ว มันแควกออก ไปแล้วอะโอเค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 
It's okay, it's okay. We didn't see that.
อ๋อมือถึงแม้เราจะแพ้แต่ดอกบัวเราต้องสวย โอเค ได้ โอเค
Mm, nice.
ตั้งในกระดาษขาวไหม
かわいい。
มันจะได้เห็นชัดๆ นี่ เป็นไงล่ะ ของฉัน ยับเยิน ยับเยิน เราต้องหันด้านที่มันดูดีไปว้าเย่ ใช้เวลาไปทั้งหมด 6 นาทีครึ่งเห
I didn't feel the time then.
รอ 6 นาทีครึ่ง
7
เซเว่น
7 7 วิ
อ๋อ7 วิ ฉัน จริง ๆ แล้วอ่ะ ก็คือเราใช้เวลา over ทั้งคู่ I แพ้อ่ะ lose you were the winner because
Yes.
you over just 50 to
<laughs> Yeah.
second one ใช่ไหม
ใช่
but I 2 minutes oh I'm over
It's okay. Next time. It's okay.
โอ้ยนาง winner อีกแล้วว่ะอาทิตย์เฮ้ยช่วงนี้ดวงฉันไม่ดีเลยอ่ะ นาง winner ฉัน2 EP แล้วอ่ะ <laughs> อ๋อ last EP แบบว่า you ก็ winner ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
you ไม่ต้องมันมองหน้าอีกนะ <laughs> โอเค เดี๋ยว EP หน้าฉันว่าฉันชนะ เพราะว่าเราแข่งทำอาหาร นี่มันเป็นทางของฉัน ฉันคิดเอาเองแหละ
กิน
Say goodbye
โอเค
บ๊ายบาย
bye bye
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิด อ่ะ ปิด